ครับผมชื่อรองรักษ์พนาปวุฒิกุลนะครับเป็นรองผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์นะครับผมและเป็นโฆษกของตลาดหลักทรัพย์ครับ
รัฐบาลต้องการให้เกิดความเชื่อมั่นในตลาดทุนนะครับผมอยากทราบถึงกระบวนการในการสร้างความเชื่อมั่นในตลาดทุนหน่อยครับว่าเราทำอะไรยังไงได้บ้างครับ
ครับผมในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นกับให้เกิดขึ้นในตลาดทุนนะครับในบทบาทของตลาดหลักทรัพย์สิ่งที่เราพยายามทำคือเราพยายามทำงานร่วมกับ stakeholder หรือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเกิดในกรณีของตัวบริษัทจดทะเบียนนะฮะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นเราที่อาจจะลงส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยลดลงสิ่งที่บทบาทที่ตลาดทรัพย์ทำก็คือเราจะประสานการทำงานร่วมกับทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นสภาอุตสาหกรรมนะหอการค้าไทยนะครับในการที่จะหาทางพัฒนาตัวบริษัทจดทะเบียนนะครับให้สามารถที่จะเสริมสร้างศักยภาพของตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาธุรกิจให้มีรายได้ที่เติบโตขึ้นครับผม
ในเชิงของการที่ เป็นการกำกับคุณภาพของบจ. วันนี้ครับเราทำอะไรได้บ้างครับ
ครับ คือในเชิงของการกำกับคุณภาพของบจ.นะครับผมเรามีมาตรการหลายๆอย่างนะฮะอย่างแรกคือเดิมเนี่ยเรามีเรื่องของ backdoor listing ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมาสามารถยื่นกับตลาดหลักทรัพย์นะฮะแต่ตอนนี้เราได้แก้เกณฑ์แล้วกระบวนการของ backdoor listing ต้องไปผ่านกระบวนการของการตรวจสอบโดยกลต.ด้วยนะโดยเพราะนั้นเนี่ยณวันนี้ backdoor listing จะมีสถานะเทียบเท่ากับ IPO เลยนะจะถูกตรวจสอบเข้มข้นไม่ได้แตกต่างจากกระบวนการของการทำ IPO นะครับนี่คือตัวอย่างอันหนึ่งที่เราทำในเรื่องของการยกคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนนอกจากนี้ในเรื่องของการดูแลคุณภาพของบริษัทจดทะเบียนนะครับเราได้มีมาตรการต่างๆในการที่จะติดตามดูแลเพื่อให้บริษัทจดทะเบียนมีการเปิดเผยข้อมูลกับผู้ลงทุนถ้าเกิดดูเนี่ยเราได้มีกระบวนการในการที่จะให้บริษัทจดทะเบียนชี้แจงเมื่อเราพบความผิดปกติเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคาหลักทรัพย์หรือมีปริมาณการซื้อขายที่ผิดปกติเราก็จะติดตามให้บริษัทจดทะเบียนชี้แจงว่ามีพัฒนาการอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมีเรื่องสำคัญอะไรที่ผู้ลงทุนควรจะรู้ให้บริษัทจดทะเบียนชี้แจงถ้าบริษัทจดทะเบียนไม่ได้ชี้แจงนะครับเราก็จะมีการหรือชี้แจงมาว่าไม่มีพัฒนาการอะไรใหม่นะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราจะเตือนผู้ลงทุนว่าระมัดระวังในการซื้อขายบริษัทหุ้นของบริษัทจดทะเบียนนั้นๆนะครับ
ครับผมสมมุติว่าพบการกระทำความผิดนะครับบทบาทของ ฝั่งของตลาดหลักทรัพย์กับกลต.มันต้องเดินหน้าหรือแตกต่างกันยังไงครับ
ต้องบอกว่าบทบาทของตลาดทรัพย์ต้องเรียนว่าตลาดทรัพย์เนี่ยคือ marketplace นะฮะเราเป็นศูนย์ในการซื้อขายหลักทรัพย์บทบาทของตลาดทรัพย์ที่เราทำคือเราจะมีหน้าที่ในการ monitor surveillance กระบวนการที่เข้ามาซื้อขายในตลาดทรัพย์และถ้าเกิดเราพบการซื้อขายที่ผิดปกติและอาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามกฎหมาย เราก็จะดำเนินการส่งสิ่งผิดปกติที่เราเจอนั้นเนี่ยไปให้กลต.เพื่อทำการตรวจสอบในเชิงลึกต่อ ตามบทบาทหน้าที่ในฐานะที่กลต.เป็น lead regulator นะครับเราอาจจะเป็น frontline regulator ในการที่จะตรวจสอบเป็นด่านแรกในการที่จะดูว่ามีข้อมูลอะไรที่ผิดปกติ หรือมีการซื้อขายอะไรที่ผิดปกติ ถ้าเราเจอการซื้อขายที่ผิดปกตินั้น ก็จะส่งเรื่องให้ทางกลต.เพื่อดำเนินการตรวจสอบต่อไปครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้มีอำนาจในการลงโทษ นักลงทุน
คือต้องบอกว่าการกำกับดูแลบริษัทจดทะเบียน หรือการกำกับดูแลในเรื่องของผู้ลงทุน อันนี้จะเป็นบทบาทหน้าที่ของกลต.นะฮะที่เป็น lead regulator เรามีหน้าที่กำกับดูแลในเรื่องของสมาชิกนะฮะที่สมาชิกที่เป็นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยมาขอยื่นเป็นสมาชิกกับเราเพื่อจะทำการซื้อขายหลักทรัพย์ นะครับผมอันนั้นเราก็จะทำการกำกับดูแลสมาชิก ตามบทบาทหน้าที่เราในฐานะที่เป็น exchange และบริษัทสมาชิกซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ เข้ามายื่นขอเป็นสมาชิกทำการซื้อขายหลักทรัพย์กับเรา
วันนี้มันมีพวกที่เราพยายามปรับเกณฑ์เพื่อทำให้เกิดการเปิดเผยข้อมูลได้มากขึ้น
ครับ
ตรงนี้ครับอยากทราบหัวใจมันหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงฮะ
คือบอกอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเราคำนึงถึงตัวผู้ลงทุนในฐานะตลาดหลักทรัพย์นะครับ เราอยากให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลที่เพียงพอต่อการตัดสินใจลงทุน เรามีการติดตามอย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนต้น หากกรณีมีการซื้อขายผิดปกติ ก็ติดตามให้บริษัทจดทะเบียนชี้แจงว่ามีพัฒนาการอะไรไหมนะครับ หรืออย่างกรณีที่เราเพิ่งเปิดเผยล่าสุดเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล outstanding short position นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ลงทุนมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจมากขึ้น
หมายความว่าเราพยายามที่จะ ป้องกันป้องปรามไม่ให้เกิดการกระทำความผิดนะครับตรงนี้เนี่ยผมถามนิดนึงว่าเราสามารถที่จะทำยังไงได้บ้างครับ
คือบทบาทของเราในการป้องปรามให้เกิดการกระทำความผิดนะครับ เรามีการกำหนดมาตรการในเรื่องของ ที่เรามองว่าเป็นพฤติกรรมการซื้อขายที่ไม่เหมาะสมนะฮะเรามีการทำงานร่วมกับสมาชิก ถ้าเกิดเราพบว่าผู้ลงทุนรายใดมีพฤติกรรมการซื้อขายไม่เหมาะสม เราจะประสานไปที่สมาชิก เพื่อให้ดำเนินการกับผู้ลงทุนที่อาจมีพฤติกรรมการซื้อขายไม่เหมาะสมนั้น ตามมาตรการที่สมาชิกกำหนด เช่น ปรับลดวงเงินการซื้อขายเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการป้องปราม